สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ครับ มาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปครับ คลิปนี้จะพาไปชมทุเรียนครับ ไปชมกันครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ วันนี้มีโอกาสครับ ได้มาสตูลอีกครั้งครับ ก็มาชมสวนทุเรียนของแม่ลุงบุญนะครับ นี่ครับ ก็ปีกว่าครับ สวยมากๆครับ นี่ครับ ก็ปลูกไว้ 30 กว่าต้นครับ ที่ปลูกใหม่อายุประมาณปีกว่าก็ประมาณ 30 เกือบ 40 ต้นแล้วครับ เกือบ 40 ต้น นี่ครับ ที่กำลังขึ้นเบ่งบานงดงามอยู่นะครับ ต้นขนาดนี้ครับ ปีกว่าๆครับ สวยมากครับ ขึ้นสวยมาก เกือบ 2 ปีแล้วนะครับ ปีกว่าเกือบ 2 ปี ขึ้นสวยมากครับ ก็วิธีการดูแลก็เช่นเดียวกับที่ลุงบุญทำนี่แหละครับ ใช้ปุ๋ยยูเรีย ใช้สูตร 933 สูตรเสมอ สูตร 15 แล้วก็น้ำหมักชีวภาพนะครับ ส่วนต้นใหญ่นี้ครับ ต้นโตต้นใหญ่นี้ก็ 5 ปีแล้วนะครับ ปีนี้ก็แทงดอกติดดอกออกมานะครับ แต่ก็ไม่ปล่อยให้ติดลูกนะครับ ไม่ปล่อยให้ติดลูก เพราะว่าเป็นปีแรกครับ ก็ยังไม่ให้ติดลูกนะครับ แต่ออกดอกมาแล้วครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ก็มีอยู่เกือบ 10 ต้นนะครับ นี่ครับ สีแดงๆนี่ก็คือเป็นสีสเปรย์นะครับ เมื่อเราตัดก็ใช้สีสเปรย์บ้าง ใช้ปูนขาวบ้าง ปูนกินกับหมากบ้างครับ มาฉีดพ่นเอาไว้ มาทาไว้เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ นี่ครับ ก็เป็นพื้นที่ที่ร่มรื่นนะครับ ปลูกกล้วย ปลูกผลไม้ต่างๆเอาไว้นะครับ เดินแป๊บ น้ำเอาไว้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ ส่วนนี้ใช้ PVC ทั้งนั้นนะครับ ต้นทุเรียนเกือบ 2 ปี ก็กำลังโตครับ นี่ครับ ก็ประมาณสัก 3 ถึง 40 ต้นนั่นแหละครับ กำลังโตพอดีครับ เกือบ 2 ปี ปีกว่าๆเกือบ 2 ปีนะครับ ก็โน่น ส่วนโน่นไปโล่งๆก็เป็นแปลงมะละกอนะครับ ของลุงบุญครับ มาทำเอาไว้ครับ นี่ครับ ทุเรียนที่อายุ 5 ปีก็ โตได้อย่างสมบูรณ์นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมครับ ส่วนนี้ เน้นน้ำหมัก ชีวภาพนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกทำมานะครับ ดินก็จะอุดมสมบูรณ์ครับ ต้นทุเรียนที่ปลูกแรกๆก็จะโตดีมากๆนะครับ นี่ครับ ออกดอกแล้วนะครับ ปีนี้ออกดอกแล้วแต่ ไม่ปล่อยให้ติดลูกนะครับ เป็นปีแรกนะครับ เป็นปีแรกเลยไม่ปล่อยให้ติดลูก ก็คาดว่าปีหน้านะครับ ก็จะทำดอกกันใหม่นะครับ แล้วก็จะปล่อยให้ติดลูกบ้างนะครับ การปลูกทุเรียนก็นี่ครับ เพื่อนๆดูเลยครับ สร้างความร่มรื่นก่อนนะครับ สร้างความร่มรื่นด้วยต้นกล้วยบ้าง ผักสวนครัวบ้าง ผักผลไม้บ้าง ต้นผลไม้อย่างเช่นเหาะลองกอง สตอก็ปลูกเอาไว้ครับ มีมะนาว อันนี้กล้วยก็ปลูก ให้ความร่มรื่นกันไปนะครับ เมื่อ มะละกอไปเมื่อทุเรียนนะครับเมื่อทุเรียนมีต้นมะละกอด้วยนะครับ มีต้นมะละกออยู่หลายต้นด้วย ก็ แก้วมังกรก็มีครับ ก็เมื่อต้นทุเรียนโตแบบนี้นะครับ ก็จะ ค่อยๆตัด ต้นไม้อย่างอื่นออกไปนะครับ ก็เว้นความร่มรื่นไว้เฉพาะ ความร่มรื่นของ ทุเรียนนะครับ ดูดิครับ นี่ครับ เกือบ2 ปีครับก็นำมาปลูกไว้ เกือบ40 ต้นนะครับ ส่วนต้นโตก็10 กว่าต้น ในสวนนี้นะครับก็ประมาณเนื้อที่ประมาณ 3-4 ไร่นะครับ ก็ปลูก ผลไม้ปลูก พืชผักสวนครัวไว้ด้วยนะครับนี่ครับ ลงทุเรียนเอาไว้ ที่ดินแปลงนี้เหมาะนะครับแก่การปลูกทุเรียนมากครับเพราะว่า เป็นแปลงที่มี ลำน้ำห้วยนะครับตัด ผ่าเข้ากลางดินเลยนะครับ นี่ครับดูดิครับ ต้นทุเรียนอายุ5 ปีนะครับ สวยสดงดงามเลยนะครับ สวยสดงดงาม ก็ เรียกว่าเป็น พื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับทุเรียนจึงโตได้อย่าง งดงามนะครับ มีน้ำไม่ ขาดนะครับมีน้ำเพียงพอนะครับ มีลำห้วยผ่านกลางดินนะครับ ก็เป็นแปลงที่สมบูรณ์นะครับดินนี้ที่นี่เป็นแปลงที่สมบูรณ์ สำคัญครับ เพื่อนๆก็ต้อง ใช้ ปุ๋ยที่จำเป็นมาด้วยนะครับ อย่างเช่น ยูเรียต่างๆนะครับ 10 15หน้าน้ำหมัก ต่างๆนะครับ นำมาใส่เพื่อบำรุงปรับปรุงเสริมเข้าไปนะครับ เป็นธาตุอาหารรองครับ ปูนขาว โดโลไมต์ต่างๆครับก็นำมาใส่นะครับ ก็ สลับทำไปเรื่อยๆนะครับ ทุเรียนยิ่งโตก็ยิ่ง ให้น้ำเยอะขึ้น แต่ ต้อง ทำการเคลื่อนย้ายสปริงเกอร์ให้ห่างออกไปนะครับ ทุเรียนเล็กก็เข้าใกล้ทุเรียนใหญ่ก็ออกห่าง เพื่อเป็นการ ให้น้ำ ให้แก่รากทุเรียนที่เขาขยายออกไปนะครับ ตามเนินที่เราเคยสร้างเอาไว้นะครับ ส่วนต้นกล้วย ต้นไม้ที่ รู้สึกว่าจะชิดกับทุเรียนก็ค่อยๆตัดกิ่งแต่งกิ่งออกไปครับตัดออกไป ดูดิครับเพื่อนๆครับ สวยงามครับต้นขนาดนี้ครับประมาณอายุประมาณ ปีกว่าๆกับ2 ปีครับ ก็ถือว่าอยู่ในช่วง2 ปีก็แล้วกันครับกำลังขึ้นสวยมากๆครับ ประมาณเสีย 30-40 ต้นนะครับ เป็นพันธุ์หมอนทองทั้งนั้นครับเป็นพันธุ์หมอนทอง นี่ครับ เป็นฝีมือของ คนแก่นะครับเป็นฝีมือของคนแก่ มีการเลี้ยงผึ้งไว้ด้วยนะครับมีการเลี้ยงผึ้งไว้ด้วย ก็ผสมผสานไปนะครับในเนื้อที่ แปลงนี้นะครับ พาเพื่อนๆชมนี่ครับเห็นไหมครับ ลำห้วยลำน้ำลำห้วย ตัดเข้ากลาง แปลงดินเลยนะครับ ลำห้วยแห่งนี้น้ำไม่เคยแห้งนะครับไม่เคยแห้ง อีกอย่างนึงก็ขุดเป็นสระเอาไว้ด้วยนี่นู่นครับเป็นแปลงมะละกอของลุงบุญนะครับ ก็เริ่มที่จะ โตดีขึ้นมานะครับเริ่มที่จะโตดีขึ้นมา วันนี้พาเพื่อนๆมาชม สวนทุเรียนกันนะครับ ก็คิดว่า เพื่อนๆเห็นแล้วก็ น่าจะติดอกติดใจนะครับ พื้นที่แบบนี้เหมาะมากครับ ต่อการปลูกทุเรียนนะครับ วิธีการต่างๆเขาเพื่อนๆเข้ามาชมคลิปของลุงบุญได้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้คลิป ต่างๆเกี่ยวกับการปลูกการดูแล ก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้นะครับเพื่อนๆครับ นำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ วิธีการ ทำน้ำหมักจุลินทรีย์ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงต่างๆลุงบุญก็เคยได้ทำให้เพื่อนๆได้ชมไปแล้วนะครับ เป็นการสร้าง ธาตุอาหารรองให้กับ ต้นไม้ของเราที่เราได้ทำการปลูกนะครับ ลุงบุญก็จะพยายามทำคลิปไปเรื่อยๆครับ เพื่อนๆก็ มาอย่าลืมเป็นกำลังแรงใจนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงบุญนะครับ แชร์กันไปเยอะๆช่องจะได้ เติบโตขึ้นมา เพื่อมีกำลังใจที่จะทำ คลิปเสนอ วิธีการดูแลเกี่ยวกับการเกษตรให้เพื่อนๆได้ชมต่อไปเรื่อยๆนะครับ ครับท้ายนี้ก็ พาเพื่อนๆมาชม ทุเรียนกัน พอสมควรนะครับ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ